แพท ณปภาเฉลยจะเลือกใครระหว่างชายสองคน หยวนและปอ สาวแพทเขินหลังหนุ่มหยวน หอบดอกไม้เคลียร์ใจ ลั่นถ้าพี่สตาร์ทเครื่องน้องรับให้ทันนะ พร้อมเปิดใจหมดเปลือกทุกเรื่องความรักในชีวิต โดยถามว่าตอนนี้ปลื้มใครอยู่ หนุ่มหยวนตอบทันทีว่าปลื้มแพทคนเดียว เพราะแพทน่ารักดูแลคุณแม่ มีครอบครัวที่ต้องดูแล เห็นอะไรลงไปในใจลึกๆ ของหัวใจที่คนอื่นมองไม่เห็นในรายละเอียด แพทดูข้างนอกตลก แต่ข้างในมีเรื่องราวหลายอย่างขณะเดียวกันสาวแพทเปิดเผยว่าสิ่งที่เราทำได้คือทำให้มันชัดเจน พี่หยวนทักมาได้เลย แค่ชวนทำบุญก็ยังได้ แพทอยากมีเพื่อน มีพี่ เจอหน้าแล้วสบายใจ ไม่ต้องกระอักกระอ่วนใจ มันคือการเริ่มต้น ปลายทางจะเป็นอย่างไรไม่เป็นไรเลยตอนนี้ และมาวันนี้เธอเองก็อัปเดตเรื่องหัวใจว่าจะเลือกใครระหว่างหยวนและหนุ่มปอโดยทางด้านแพทบอกว่าพี่หยวนจะธรรมะมากกว่าแพท เหมือนเขาปลงชีวิตแล้ว พอเขาบอกปลื้ม หลายคนคิดว่ามีการคุยกันแน่แล้วจริงๆ หรือมีการคุยกันนอกรอบหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่มีเลย แค่เจอกันตามรายการตามงานเท่านั้นเอง ไม่มีการทัก ไม่มีการโทร อาจเป็นแค่ปลื้มกับการทำงานมากกว่าส่วนปอ ปอเป็นคนที่แพทรู้สึกว่าไม่กล้า เราสองคนปลื้มกันและกันอันนี้ของจริง แต่ไม่กล้าเริ่มต้น แพทมองว่าการเป็นเพื่อนมันยาวกว่า แพทกลัวว่าเริ่มต้นแล้วจะจบไม่สวย เรายังคงต้องทำงานด้วยกันอีก เขาเป็นคนอารมณ์ดีใส่ใจเรซซิ่งด้วย แคร์ถึงเรซซิ่งด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของสาวแพท ณปภา ซึ่งความจริงแล้วจะลงเอยกับใครนั้น ชาวเน็ตก็คงจะต้องรอกันต่อไปละค่ะ